สวัสดีครับวันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ เช้าวันนี้มาราคาขึ้นมาถึงจุดที่เราวางไว้ แปดสิบเอ็ด เข้า sell ไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า จำนวน สอง ไม้ ก็คงต้องรอนะครับ แต่ time frame ใหญ่ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่เราก็สวนเทรนตอนนี้
ส่วนที่นี่นะครับเป็นอีกหนึ่ง
ก็ถือว่าต้องระวังนิดนึงเข้าไปแล้วนะครับ
เลยนะครับ มาสักกันผมจะ
อาจจะปิดสั้นๆนะครับ
กับมาริวลี่นะครับแต่
ถึงเวลาผ่านไป
บอกเลยว่าที่นี่
สามชั่วโมง
เพราะว่าตรงนี้
เรียบร้อยครับ ผมกดเฮดไว้นะครับ
และนี่คือ Castle Hall
คือ
มีประวัติความ
เฮดราคาเลทกำไรไว้
สามสิบปีและ
ไม่เสี่ยงนะครับ เพราะดูจากเทรนแล้วน่าจะเป็นหนึ่งเป็นขาขาขึ้นนะครับ
ก็มาจากปราสาท
เรียบร้อยกดปิดไป ปั้น สามสิบ เหรียญไป สามพัน เหรียญปิดแรกนะครับ
วันนี้นะเสน่ห์ของที่นี่
ปิดไป หกสิบเก้า เหรียญ
เดิมมากครับ
เป็น สองร้อยแปดสิบสาม เหรียญสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับ ฝากติดตามเทรดเดอร์มือใหม่ ในช่อง Part-time Trader ด้วยนะครับ